ความงดงามเรื่องธรรมชาติของเชียงรายเป็นที่รู้จักและเป็นหมุดหมายที่สำคัญของนักท่องเที่ยวมาช้านานนะคะ ในอีกมิติหนึ่ง เชียงรายเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย ด้านศิลปะวัฒนธรรม สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือความเป็นเมืองแห่งศิลปะค่ะ สิ่งเหล่านี้หล่อล้อมให้เชียงราย เป็นเมืองที่มากด้วยผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมด้วยอัตลักษณ์ค่ะ
จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะครับ แล้วก็เราเองมีทั้งภูมิประเทศภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยว รายได้หลักของจังหวัดเชียงรายมาจากภาคบริการด้านการท่องเที่ยวถึง60%นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวัดเองได้ส่งเสริมให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chiang Rai Brand หรือ Chiang Rai Brand Plus นะครับ สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวว่าได้สินค้าที่มีคุณภาพ มาเชียงรายได้เลือกหาสินค้านะครับ และบริการที่ดีที่ได้รับมาตรฐานนะครับ มองหา Chiang Rai Brand ครับ
เพื่อให้สอดรับกับนโยบายการเปิดเมืองเชียงรายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและผู้บริโภค ให้ได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย จึงได้ดำเนินกิจกรรม การพัฒนาและเพิ่มช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ Chiang Rai Brand ยกระดับให้เป็นรูปแบบเดียวกัน ทั้งสินค้า การบริการ การท่องเที่ยว ภายใต้ตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus สัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่น สินค้าและบริการคุณภาพมาตรฐานระดับสากล
เชียงรายเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีผลผลิตทางการเกษตรมากมายเลยล่ะค่ะ และหนึ่งในสินค้าทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของเชียงรายแน่นอนค่ะ นั่นก็คือสับปะรดนะคะ สีเหลืองหวานฉ่ำมากๆ มี2สายพันธุ์นะคะ คือสายพันธุ์นางแลและภูแลค่ะ
มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus
ด้วยความที่เชียงรายนะคะ มีพื้นที่ป่ากว่า 32% ค่ะ และเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ด้วย ฉะนั้นก็เลยมีน้ำผึ้งป่านะคะ ที่หวานแล้วก็หอม มีกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ
น้ำผึ้งสมายบีนะครับมีผึ้งที่เราเลี้ยงใกล้ชิดกับธรรมชาตินะฮะจะมีน้ำผึ้งอยู่สองประเภทก็คือน้ำผึ้งดอกไม้ป่าและน้ำผึ้งดอกลำไยนะฮะควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานของอย.นะครับ มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus
นอกจากป่านะคะจะให้น้ำผึ้งป่าคุณภาพดีแล้ว สภาพบรรยากาศที่หนาวเย็นบนดอยช้างค่ะ ยังถือว่าเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะสำหรับการปลูกแมคคาเดเมียคุณภาพ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าขึ้นชื่อของเชียงรายเลยนะคะ
รีซอร์มะคาเดเมีย ลูกใหญ่ คุณภาพดี กรอบอร่อย ต้องที่ดอยช้างที่เดียวเท่านั้น มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus
อีกหนึ่งงานหัตถศิลป์ที่โดดเด่นของจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นงานทำมือที่ละเอียดละออและมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ นั่นก็คืองานปักผ้าของวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญ หรือฮักวิลเลจที่อำเภอเวียงชัยค่ะ
ฮักวิลเลจผ้าปักมือเจียงไฮ้ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัย เป็นผลงานของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเกษตรกร แล้วก็ฝีมือของผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านเจ้า จะมีลายปักที่งดงามโดดเด่น แล้วก็อัตลักษณ์ของการปักที่บ่เหมือนไผเลยเจ้า มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ ต้องมองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus เจ้า
จากไหมพรมหลากหลายสีสันเหล่านี้นะคะนำมาถักทอแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงาม ผ่านจินตนาการของผู้สร้างงานนะคะ กลายมาเป็นข้าวของเครื่องใช้มากมายเลยล่ะค่ะ
โครเชต์ถักเส้นด้ายร้อยสไตล์ล้านสีสัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้ออกแบบทันสมัย ลวดลายน่าฮักน่าฮัก ราคาจับต้องได้เจ้า มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus เจ้า
เป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ซื้อทั่วประเทศ ในกลุ่มสินค้าที่ดูแลร่างกายและสุขภาพด้วยสมุนไพร รุ่งระดาค่ะ น้ำยาบ้วนปากด้วยสมุนไพร 100% เจ้าของรางวัลโอท็อป 5 ดาว ที่สำคัญนะคะ ได้รับตราสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand อีกด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งหมด 14 อย่าง ที่เราได้รับรางวัลของเราก็จะมีน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรแล้วก็แชมพูสระผมสมุนไพรดูแลและเติบโตอยู่ในชุมชนของอำเภอแม่สรวยของเราทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำใช้แรงงานในชุมชนทุกอย่างจนมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมองหาสินค้าแล้วก็บริการคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand แล้วก็ Chiang Rai Brand Plus เจ้า
เรื่องของผิวพรรณนะคะ ปัจจุบันนี้ไม่ว่าหญิงหรือชายต่างดูแลไม่แพ้กันเลยนะคะ สินค้าของเชียงรายค่ะ ที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมาแล้ว นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมความงามซิลที่ทำจากใยไหมทองคำบริสุทธิ์แท้จากธรรมชาติ 100% ค่ะ
จากตัวไหมสู่เส้นใยไหมที่อุดมไปด้วยโปรตีนซิลค์เซอริซินบริสุทธิ์จากธรรมชาติ 100% มาเป็นผลิตภัณฑ์ความงามเพื่อผิวหน้าที่ปลอดภัยให้กับทุกคนค่ะ มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus ค่ะ
เชียงรายเป็นเมืองที่มีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยวนะคะ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมประเพณี รวมถึงธรรมชาติด้วยค่ะ จึงทำให้เชียงรายมีสินค้าด้านการท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน โรงแรมหรือร้านอาหารที่ได้มาตรฐาน พร้อมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ
เชียงแสนเป็นเมืองเก่าโบราณที่มีเรื่องเล่ามากมาย อยากให้ทุกคนมาเที่ยวดูหลักทักษา แล้วพากันไปเสริมดวงชะตาตามวัดต่างๆในเมืองเชียงแสนกันนะครับ มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus
สัมผัสกลิ่นอายและความงดงามแห่งอดีตของเชียงแสน ผ่านสถาปัตยกรรมล้านนาที่สวยงาม โรงแรมอธิตาพร้อมต้อนรับคุณด้วยความอบอุ่นแบบชาวเชียงแสน มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus
ได้รื่นรมเราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเปิดประสบการณ์ใหม่กับการกินอาหารสุขภาพแบบ healthy and tasty จากวัตถุดิบอินทรีย์ออร์แกนิก ทั้งจากไร่รื่นรมและของชุมชนนะคะ ผ่านทางเมนูอาหาร เครื่องดื่ม เบเกอรี่ และรับรองว่าทุกคนจะติดใจค่ะ มองหาสินค้าและบริการคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์ Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus ค่ะ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสินค้าคุณภาพภายใต้สัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ของสินค้าและบริการคุณภาพมาตรฐานสากล Chiang Rai Brand และ Chiang Rai Brand Plus นะคะ ดังนั้นซื้อสินค้าของเชียงรายอย่าลืม มองหาสัญลักษณ์ของ Chiang Rai Brand เพื่อความมั่นใจในคุณภาพ และมาตรฐานที่โดนใจคุณนะคะ